ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการแข่งขันทางการค้า ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า กับสถาบันการศึกษา 13 แห่งค่ะ ดิฉันชุติมันจันทานิเวศนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะสำหรับพิธีลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เกิดจากสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริมด้านการแข่งขันทางการค้า ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เสรี และเป็นธรรมค่ะ โดยการสร้างความร่วมมือในการศึกษาอบรม และพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการแข่งขันทางการค้ากับสถาบันการศึกษานั้น เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นการช่วยส่งเสริม พร้อมปลูกฝังวัฒนธรรมการแข่งขันทางการค้าเสรี และเป็นธรรมให้ยิ่งเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จากรุ่นสู่รุ่นค่ะ นอกเหนือจากนี้